นี่ครับ ปลาโจกมีตัวใหญ่ๆผลงานมัน สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกคนนะครับส่องหากินแบบบ่าวหนุ่ยครับ มื่อนี้บ่าวหนุ่ยมาตกปลา หมายเก่าที่ได้ปลาสิบกิโลหรือ ในหลายๆปลาโจกนะครับ ผมลองมาเบิ่งอีกครับ มันสิเป็นจังไหนแต่ว่า ผมก็ตกไปแล้วล่ะครับ แต่เช้ามาฮอดนี้ตอนนี้มันกำลังประมาณบ่ายสามครับ ผมก็ได้ไปแน่แล้วล่ะครับ แต่แรกบ่าวหนุ่ยว่าสิบ่ถ่ายครับ เอ้ามันอดบ่ได้ครับ ถ่ายครับมันฮ้อนเนาะมื้อนี้ ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเดี๋ยวมันอาจสิได้เบิ่งจัก สองสามตัวที่ไม่กินเบ็ดก็ สร้างมันเนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งในกระสังครับว่าได้เป็นไดแล้วผมตกมาแล้วเด้อ ผมยังผมว่าสิบ่ถ่ายผมก็เลยมาถ่ายครับ เหยื่อที่ใช้มื้อนี้ก็กล้วยหอมคือเก่าครับกล้วยหอมผสมลำขนมปังครับ แล้วก็หัวอาหารปลาครับ ให้เกียรติครับ เอาไปเบิ่งเบ็ดจากหลังกันครับ บรรยากาศฮ้อนแห้งครับมื้อนี้ครับไปครับ มาดูเบ็ดครับมื้อนี้ครับเบ็ด หกหลังครับหลังแรกแปดฟุตครับแล้วก็อีกสี่หลังนี่สิบฟุตครับ แล้วก็แปดฟุตครับ นี่แหละครับไม้ครับตอนนี้ยังนิ่งอยู่ครับ ไปเบิ่งปลาที่ผมตกมาเมื่อเช้าครับ นู่นครับ พูนครับ หมาอะไรครับเพื่อนๆ ถือว่ามีแน่แล้วละครับ เอาเดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับว่าจะได้เบิ่งจักตัวครับนี่แหละครับไม้ครับ น้อย นี่ครับใส่แว่น เกือบบ่ได้เบิ่งก็ยังได้เห็นอยู่ตัวหนึ่งเนาะเอารุ่นต่อไป อีกแล้วครับ เป็นปลาหน่อยละคิดว่า ครับผม มันหลุดครับว่างหันหลุด อีกแล้วครับคันบ่มีกระดิ่ง ใส่แว่นครับ เอาครับ ถึงเวลาผมพูดแล้วครับ กินให้เบิ่งสองสามตัวแล้วครับเพราะช่วงเช้าผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับว่าสิบ่ถ่ายเอา เป็นเวลาสมควรแล้วเนาะเอา มาสรุปปลากันครับเอาสั้นๆบ่ต้องเอายาว เอาไปเบิ่งกันครับ อืม อี ดูครับ โอ้ มีสิบโลแล้วครับเพราะปลามันตัวละสองโลก็มีครับนี่ มันนี้สิบแปดสิบแล้วครับ นี่ครับเบิ่งเลย โอ้ครับ เอา วันนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ อู้อู้อู้ แม่น นี่ครับ มาโจกมีตัวใหญ่ๆผลงานมัน ใส่ใหญ่เลยครับ เอาไปดูมองไรเงาเลย กดวิดีโอ กี่กิโล สิบเอ็ดเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดหกก็สิเหลืออยู่ประมาณสิบสิบโลแปดครับหักหักออกแปดขีดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เออโคตรมัน อ๋อ